เจอกันครั้งแรกให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
เริ่ม
อ่ะ
เริ่มจาก
อูก่อนเลย
อ่ะอูก่อนโอเคครับสวัสดีครับชื่ออูนะครับธนบูลเกียรตินิรันดร์ครับผมในเรื่องรับบทเป็นอูครับ
สวัสดีครับ ชื่อ จิมมี่-จิตรพล โพธิวิหคครับ ในเรื่องรับบทเป็นปืนครับ
สวัสดีครับซีทวินันท์ครับ รับบทเป็นทะเลครับ
สวัสดีครับ บูมธราธรรับบทเป็นฟิลครับ
สวัสดีครับเปปเปอร์ภานุโรจน์นะครับผมรับบทเป็นคีตะครับ
วันนี้ อี พี พิเศษแล้วรู้สึกยังไงบ้างได้มาแบบดูในโรง
รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ได้เจอแฟนๆแล้วก็คือเราได้มาดูด้วยกันพร้อมกัน
อืม
เพราะปกติเนี่ยเราก็ไปดูบ้างบางคนก็แบบเออขาดหายบ้างแต่ว่าครั้งเนี้ยได้รวมตัวกันก็รู้สึกว่าเอออบอุ่นและกลายเป็นครอบครัวจริงๆนะ
ใช่ เดี๋ยวมีนีโอคนหนึ่งตามมา
ใช่ตอน อี พี หนึ่งเนี่ย จิมกับซีอะได้ดูด้วยกันที่ตึกแกรมมี่ครับ
อ่าใช่
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ดูพร้อมกับทุกคนที่เป็นนักแสดงร่วมกันเลย ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ดูหนังพร้อมกับทุกคนครับ แล้วก็ได้ดูพร้อมกับแฟนๆด้วยครับ
แสดงว่าวันนี้มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยถึงได้แบบว่าเอ้ย
ผมว่า ผมว่าทุก อี พี อ่ะ ผมว่าทุก อี พี ที่ผ่านมามีความพิเศษอยู่แล้ว
อืม
อืมซึ่ง อี พี เนี้ยก็พิเศษครับ ก็พิเศษพิเศษอยู่พิเศษในตัวของมัน
ผมว่ามันเดินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วอ่ะมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูบ้างแหละ
อ่าจริง อันนี้จริง
จริงใช่ไหม
ตอบตอบเหมือนกลัว spoil เอาอย่างนี้ดีกว่า อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ยกระแสดีมากรู้สึกยังไงกันบ้าง
ซีชอบอันนี้นะ เวลาเรารวมกลุ่มกันอะเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอะไรให้เล่นหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความแบบ คือด้วยความเป็นเพื่อนของ Friend Credit กับเพื่อนของฝั่งทะเลเนี่ย มันก็จะมีความ เอ่อไม่ไม่ค่อยคล้ายกัน แต่ว่าพอมันใน อี พี ถัดไปอาจจะมีแบบรวมกัน ก็อาจจะเป็นแบบเอออีก feel หนึ่งที่แบบ เออยังไม่เคยมี
ครับ ซึ่งกระแสตอบรับก็อย่างที่พี่อย่างที่พี่นักข่าวบอกก็ค่อนข้างดี ก็จิมก็ขอเป็นตัวแทนของทีมนักแสดงทุกคน แล้วก็ทีมเบื้องหลังทุกคนครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับ Vice Versa เป็นอย่างดีครับ ก็หวังว่าทุกคนจะคอย support แล้วก็คอยดูกันต่อไป ซึ่งคนที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยดู Vice Versa เนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้ ดูตามทันได้เพราะว่าตอนนี้ก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้วครับ
แสดงว่าใครไม่เคยดูนี่คือพลาดใช่ไหมไม่
อืม เอาไงดีพลาดปะ
ผมว่าค่อนข้างที่จะพลาดมาก จริงๆฮะมันผมว่าเรื่องการสลับโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็มันเป็นเรื่องของจินตนาการ
อือฮึ
มากกว่าว่าแบบเออเรา
อืม
อืม
จินตนาการยังไง สมมุติแบบคนคนที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะจินตนาการว่าเอออีกโลกนึงอาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าพอเขามาดูจริงๆอ่ะมันจะคล้ายกับที่เขาเคยคิดไหมหรือว่ามันจะแปลกแตกต่างกันไปเลย
อ่าเหมือนเราข้ามมาอยู่ในอีก
เนี่ยมันจะได้ดู
multiverse หนึ่ง
ใช
แล้วเราจะหาทางทำยังไงต่อ
่ อืม
อืม
นะ
ถ้าถ้าเป็นซีซีว่าแบบเฮ้ยแม่งก็งงๆอยู่นะข้ามมาเออข้ามมาอีกโลกหนึ่งอ่ะเออ
เคว้งคว้าง
ไม่แต่เราต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็สามารถไปดูกันได้
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วต่อให้เนื้อเรื่องมันจะเป็นการสลับโลกก็จริง
อ่า
อ่า
อืม
แต่ detail มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น
อ่าใช่
อ่าจริง
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้ว
ใช่ใช่
แข่งกันขายสุดฤทธิ์
ก็ เปิดใจเพื่อดูซีรีส์เรื่อง
<laughs>
เออว่าอะไรนะใน
นี้นะครับ
Google ใช่ไหมคะใน Google
Google ครับ
ใช่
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 ครับ
โทษครับ
Google ครับแต่
Google
search ในโลกนี้น่าจะไม่เจอนะครับ <laughs> ต้องไปอีกโลกหนึ่ง
นี่คือเราพวกเราแบบส่องแท็กกันตลอดไหมคะเวลาแบบว่าซีรีส์มา
ก็เราก็เลื่อนดูอยู่เรื่อยๆ
ครับก็ทุกวันทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งก็ถ้าถ้ามีแท็กมาเราก็จะเริ่มก็เริ่มเปิดเปิดดูครับ
แล้วก็ดู
ใช่จริงๆทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ
ใช่ครับนั่งเช็ค
<laughs> เพราะว่าเพราะ
ไม่
ทุกวัน
ว่าเหมือนกับ
move on เหรอ ไม่ move on
มันมันมัน move on ไม่ได้คุณ
คุณเปิดคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ผมก็เปิด
อ่ะผมก็เปิดกับพวกคุณนี่แหละก็คือมัน
อ่า
move on ไม่ได้คือ อ่า บางคนก็เขาก็จะไปดูย้อนหลังเนี่ยครับ แล้วก็มาเปิดแท็กดูย้อนหลังว่าเออมีใครพูดอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
อ่า อืม
แล้วเนี่ยเรามาครึ่งทางแล้วเนาะอย่างวันนี้ อี พี หกแล้วและอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยยังไงดีคะมันจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรที่ให้น่าติดตามบ้าง
เอ่อผมว่า อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้าเนี่ยเอ่อถ้าให้ถ้าให้พี่เอ็กซ์เป็นคนพูดเนี่ยพี่เอ็กซ์น่าจะบอกว่ามันเป็นแค่การปู
อ่า
เฉยๆอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครมันอาจจะคุยกันเยอะหรือว่าความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนนะมันอาจจะเพิ่งกำลังเริ่มต้นขึ้นครับแต่ว่าผมคิดว่าโดยโดยส่วนตัวที่ที่เป็นนักแสดงแล้วก็ได้อ่านบทจนถ่ายทำจนใกล้ที่จะจบแล้วเนี่ยรู้สึกว่า อี พี ที่เข้มข้นแล้วก็แบบเนื้อเรื่องที่เนื้อเรื่องที่มันจะเข้มมีมีมีหลายมีหลาย dynamic เนี่ยมันจะอยู่ในช่วงหก เจ็ด แปด เก้าสิบ
อ่า
ใช่
ใช่ใช่
ครับช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่
พีคพีคหน่อย
ค่อนข้างที่จะต้องใช้ฝีมือในการแสดงด้วย <laughs> แล้วก็ต้องใช้ทีมเบื้องหลังก็คือทำงานหนักพอสมควรถ้า
อ่า
ใช่
ถ้าถ้าพูดถึง อี พี หก เจ็ด แปด นะครับยกเว้นยกเว้น อี พี ห้า ที่เป็นซีนหิมะอันนี้อันนี้อันนี้หนักอันนี้หนักอยู่แล้วหนักด้วยตัวหนักด้วยตัวตัวนั่นแหละตัว
อันนี้
prop
อ่
เอ่อหิ
เออ
า
มะนี่เขามาทำมาจากอะไรครับหิมะ
โฟมครับ
โฟมอ๋อแฟบเข้าปากบ้างไหมครับตอนแสดง
เออ อืม
เต็มครับ
เค็มอยู่นะ
<laughs> เค็มอยู่ด้วย
<laughs> เค็มอยู่
โอ้โห
เค็มอยู่
ถามถึงเพลงหน่อยไหนๆทั้งสองคนเนาะอ่ามีเพลงที่ได้ร้องคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็เอ่อไม่ไม่คิดว่าจะมีเพลงคู่เพราะเพราะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงแต่พอแบบพอมีมาเราก็เฮ้ยดีใจได้ร้องกับเฮียแล้วเรา
อืม เอางี้ดีกว่าตอนแรกอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่าซีได้ร้องเพลงอยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวเคยเคยฟังน้องร้องเพลงอยู่แล้วน้องเป็นคนที่ร้องเพลงได้แต่ว่าตอนแรกเลยอ่ะ
อ่า
น้องร้องเพลงให้ฟังเหรอ
อะไรนะครับ
น้องร้องเพลงให้ฟัง
ครับ ก็มีไม่มีมีทั้งมีทั้งหลังกล้อง แล้วก็น้องเคยลงน้องเคยเล่นเล่นเพลงผ่านทางอินสตาแกรม
ไม่เล่นกีตาร์ให้เฮียฟังด้วยไง
อ่าก็ก็ได้ก็ทั้งก็ทั้งหลังก็ทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าเนาะก็เคยมีโอกาสก็คือน้องอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงได้อยู่แล้ว
อ่า อ่าใช่
ส่วนส่วนเราเนี่ยเราอ่ะตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาในวงการเนี่ย ต้องบอกเลยว่าร้องเพลงไม่ได้เลยครับ ก็เลยไปเรียนไปเรียนมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่าไม่คิดว่าจะได้รับโอกาสจากอ่าผู้ใหญ่ให้ได้ร้องเพลงเรื่องเรื่องเราด้วย เพราะว่าตอนที่รับบทมาก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้เราต้องร้องเพลง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เขาให้เราร้อง
พอรู้ว่าจะได้ร้องเป็นยังไงคะตรงแรกที่รู้ว่าจะได้ร้องเพลงคู่กัน
ครับ เรียนหนักกว่าเดิมครับ
เรียน คือต้องบอกก่อนว่าเฮียจิมอ่ะแกจะเวลาแกแบบ ยังไม่มั่นใจแกจะซ้อมเยอะมากคือแบบเอาจริงๆเยอะกว่าผมอีกนะเยอะมากแล้วก็จนแกทำได้ดีเลย อ่า
แล้วพอออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผม ผมชอบนะ
ก็ก็พอก็พอใจในผลงานนะครับ
เข้าใจ
แล้วก็เคยได้มีโอกาสไปร้องสดกันครั้งหนึ่งก็ก็โอเคเลยครับ
อ่า
วันนี้จะมีพิเศษให้ฟังแฟนๆได้ฟังสดๆด้วยไหมคะ
วันนี้แหละฮะ
<laughs> รอดูรอดูดีกว่า
วันนี้เหมือนวันนี้เหมือนจะไม่มีนะ น่าจะมีวันศุกร์ <laughs>
<laughs> อืม
อ่ะ คนอื่นล่ะคะ ได้ฟังแบบเพลงสองคนนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจครับ
เอ้ย
เฮ้ย
ตอบจริงใจหน่อยเฮีย
กันอยู่
คือคือมันปลื้มปิ่มมากคือคือตอนแรกเราเห็นเราเห็นซีร้องคนเดียวเมื่อ
ไพเราะไพเราะ
อ่า
เพลงแรกไปแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยทำได้ดีมากๆแต่ยิ่งเขาสองคนได้มาร้องด้วยกันเรายิ่งรู้สึกแบบอุ้ยทำไมเคมีเขาดีจังนะใช่ไหม
เออ
เออมันแบบเหมือนแบบเหมือนเรานั่งดูแบบคนสองคนมากุ๊กกิ๊กกันแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
มีคนเขินหนึ่ง
ปลื้มปลื้มใจปลื้มใจครับ
จิ้นจิ้นสี่
จริง
อ่ะ
มัน
โอเคเดี๋ยวฝากเนี่ยค่ะฝากว่า อี พี ที่เหลือห้ามพลาดเด็ดขาด
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี แรกก็สามารถย้อนดูได้นะครับที่ YouTube หรือว่าอ่าของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็
อืม
ยังไม่สายเกินไป
ครับ ไม่มีอะไรสายเกินไปครับ ต่อต่อให้ต่อให้ซีรีส์จบแล้วก็ย้อนกลับมาดูได้ครับ
อืม
ใช่ครับผม
ผม <laughs> ก็ขอฝากนะครับตั้งแต่ อี พี หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ยัน สิบสอง เนี่ย ผมว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากกว่า อี พี แรก ๆ อย่างแน่นอนครับก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับ
อืม
ว่าเอ้ยสรุปแล้วใครจะเป็นกุญแจนำทาง ทะเลจะได้เจอสิ่งที่ ตัวเองค้นหาหรือเปล่าก็คือกุญแจนำทาง หรือว่าเขาจะได้กลับโลกหรือเปล่าชีวิตของทันหรือว่าชีวิตของเพื่อนกลุ่ม Friend Credit หรือว่าคีตะฟิลจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดตามกันได้ครับ ทุกคนมีเส้นเรื่องของตัวเองหมดครับ
ก็ฝากด้วยครับทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ทางช่อง YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
Welcome to Star Society.